สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า นายถวิลเปลี่ยนศรี ทำถูกอยู่คนเดียวอย่างนั้นหรือ ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บัญญัติว่า พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งข้าราชการฝ่ายทหาร และฝ่ายพลเรือนตำแหน่งปลัดกระทรวง อธิบดีและเทียบเท่า และทรงให้พ้นจากตำแหน่ง เว้นแต่กรณีที่พ้นจากตำแหน่งเพราะความตาย ขณะเดียวกันมาตรา สิบเอ็ด วงเล็บ ห้า ของพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พอศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ก็บัญญัติว่า นายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้ารัฐบาล มีอำนาจหน้าที่แต่งตั้งข้าราชการ ซึ่งสังกัดกระทรวงทบวงกรมหนึ่ง ไปดำรงตำแหน่งของอีกกระทรวงทบวงกรมหนึ่ง โดยให้ได้รับเงินเดือนจากกระทรวงทบวงกรมเดิม ในกรณีเช่นว่านี้ ให้ข้าราชการซึ่งได้รับแต่งตั้ง มีฐานะเสมือนเป็นข้าราชการสังกัดกระทรวงทบวงกรมซึ่งตนมาดำรงตำแหน่งนั้นทุกประการ แต่ถ้าเป็นการแต่งตั้งข้าราชการตั้งแต่ตำแหน่งอธิบดี หรือเทียบเท่าขึ้นไป ต้องได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรี ท่านผู้ชมครับ นายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ได้นำชื่อนายถวิลเปลี่ยนศรี ซึ่งเป็นข้าราชการระดับ สี่สิบเอ็ด ตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ไปขออนุมัติจากคณะรัฐมนตรี ให้ไปดำรงตำแหน่ง ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการประจำ สี่สิบเอ็ด สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี ตามมาตรา สิบเอ็ด วงเล็บ ห้า ของพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินที่กล่าวข้างต้น เมื่อคณะรัฐมนตรีอนุมัติแล้ว นายกรัฐมนตรีก็นำความขึ้นกราบบังคมทูล เพื่อทรงให้ แต่งตั้งให้นายถวิลเปลี่ยนศรี เพื่อทรงให้นายถวิลเปลี่ยนศรีพ้นจากตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ และให้ดำรงตำแหน่งในสำนักนายกรัฐมนตรี โดยมีนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร เป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ แสดงว่า สิ่งที่นายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ได้ปฏิบัติเกี่ยวกับการโอนและแต่งตั้ง นายถวิลเปลี่ยนศรีนั้น เป็นไปตามกฎหมาย และรัฐธรรมนูญทุกประการ ไม่มีอะไรผิดเลยแม้แต่อย่างเดียว ถ้าจะผิด ก็อาจจะผิดในความรู้สึกของนายถวิลเปลี่ยนศรีเอง ซึ่งเห็นว่าการแต่งตั้งโยกย้ายไม่เป็นธรรม เนื่องจากเห็นว่าการโยกย้ายตนออกไปจากตำแหน่งนี้ ก็เพื่อเปิดทางให้คนของฝ่ายรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรมาแทนที่ แต่นายถวิลเปลี่ยนศรี ก็อาจจะทำเป็นลืมไปว่า ตนเองก็เป็นคนของรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ มิหนำซ้ำเมื่อตอนที่รัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ประกาศพรกฉุกเฉิน ตั้งสอช ปราบปรามและสลายการชุมนุมของประชาชนจนตายไปเป็นร้อยบาดเจ็บ สองพัน คน ตนเองก็มีบทบาทสำคัญอยู่ในสอชด้วย ในฐานะเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ แต่ไม่น่าเชื่อว่า ความรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมของคนคนเดียว สามารถนำมาหักล้าง บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและกฎหมาย รวมทั้งผลประโยชน์ของชาติ ตลอดจนความรับผิดชอบของคณะรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนได้อย่างหมดสิ้น ก็ไม่รู้ว่าศาลปกครองสูงสุดใช้อะไรเป็นหลักคิด ในการพิจารณาพิพากษาว่า นายกรัฐมนตรีทำการโอนย้ายและแต่งตั้งนายถวิลเปลี่ยนศรีโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย จะไม่ชอบด้วยกฎหมายได้อย่างไร ในเมื่อนายกรัฐมนตรีไม่ได้เป็นคนลงนามแต่งตั้งนายถวิลเปลี่ยนศรี นายถวิลเปลี่ยนศรีได้รับพระบรมราชโองการแต่งตั้ง นายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำความกราบบังคมทูล หลังจากที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติ และเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการในขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งถ้านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่ใช่สส ที่ได้รับเลือกจากสภาผู้แทนราษฎร ด้วยคะแนนเสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่ง และไม่ได้รับพระบรมราชโองการแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ได้เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณ และไม่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภา ก็ไม่อยู่ในฐานะที่จะนำชื่อใครเสนอให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติได้ และถ้านายถวิลเปลี่ยนศรีไม่ใช่ข้าราชการระดับ สี่สิบเอ็ด นายกรัฐมนตรีจะนำชื่อเข้าขออนุมัติจากคณะรัฐมนตรีไม่ได้ ถ้าคณะรัฐมนตรีไม่อนุมัติ นายกรัฐมนตรีก็นำความกราบบังคมทูลไม่ได้ และถ้าพระมหากษัตริย์ไม่ทรงมีพระบรมราชโองการแต่งตั้ง นายกรัฐมนตรีก็ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการไม่ได้ แสดงว่าศาลปกครองสูงสุด เห็นว่าเรื่องทั้งหมดนี้ นายถวิลเปลี่ยนศรีทำถูกอยู่คนเดียว นอกนั้นผิดหมด ผิดแม้แต่พระบรมราชโองการของพระมหากษัตริย์เช่นนั้นหรือ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่า นายถวิลเปลี่ยนศรี ทำถูกอยู่คนเดียวอย่างนั้นหรือ ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ